มีอยู่เม้นต์หนึ่งนะคะ ถามในเรื่องของความไม่มั่นใจแต่หาเม้นต์นั้นไม่เจอ <laughs> ขออนุญาตมาตอบเลยเลยกันนะคะบอกว่าถ้าเกิดว่าฉันรู้สึกว่าไม่มั่นใจเนี่ย ฉันจะพูดยังไงดีใช่ไหมคะ Jeg har dårlig selvtillit ทางแก้ทำยังไงดีคะอันนี้ไม่ได้ถามนะคะอันนี้ครูตอบให้ <laughs> อันนี้ครูแถมให้แล้วกันนะ แถมให้แล้วกันนะคะ ก็ขอพูดแบบนี้แล้วกันนะคะว่า Å endre på hva vi tenker om oss selv er helt nødvendig. การเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนความคิดเนี่ยเกี่ยวกับตัวเราเนี่ยนะว่าเราคิดความคิดของเราเนี่ยการเปลี่ยนความคิดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมาก helt nødvendig นะคะ คิดไปเลยนะคะว่าเราเนี่ยสามารถทำได้ถึงแม้ว่าสิ่งที่เราทำมันครั้งแรกมันอาจจะทำไม่ได้ มันยังมาออกหน้ากล้องอย่างนี้ก็ได้ค่ะสมมติแล้วกันนะคะ ออกหน้ากล้องครั้งแรกอาจจะรู้สึกว่าไม่มั่นใจทำอะไรออกไปไม่ดี แต่ถ้าเราได้ทำบ่อยๆ มันก็ทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้นมันอย่างตัวอย่างครูก็ได้ค่ะ ตอนที่ครูจะเริ่มงานที่ห้องคลอดใช่ไหมคะที่ห้องคลอดเนี่ยที่โรงพยาบาลที่ทำงานอยู่เนี่ยไม่มีjordmor ที่เป็นต่างชาติเลย ต่างชาติก็คือมาจาก ประเทศอื่น มีครูคนเดียวที่เป็นหัวดำแบบนี้มาจากเมืองไทย นอกนั้นเป็นคน norsk หมดเลย เป็นผู้หญิง norsk หมดเลย และเราเป็น อันเนี้ยแบบเนี้ยคนเดียวอะ่ะ มันรู้สึกกลัวนะ มันรู้สึกไม่มั่นใจด้วย แต่ว่าอะไรพูดกับตัวเองเสมอเลยว่าฉันทำได้ ตอนแรกจะรู้สึกแบบ ไม่อยากไปทำงานเลยวันนี้ <laughs> มันเป็นนะ มันเป็นได้ทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าเห็นครูแบบนี้แล้วครูจะมั่นใจตลอดเวลานะ ไม่นะครูก็มีบางช่วงเวลาที่รู้สึกร้อน กลัวไหมเบลลี่ก็คือรู้สึกว่า กลัววิตกกังวลจังเลยโอ้จะไปเจอเคสอะไรเนี่ยวันนี้อะไรเงี้ยนะคะรู้สึกไม่มั่นใจนะคะ แต่ว่าแต่ก็อาศัยความคิดที่ว่าฉันทำได้ คนอื่นทำได้ ฉันก็ทำได้ ฉันก็เคยทำงานห้องคลอดมาก่อนเพียงแต่แค่ในเรื่องของภาษาแค่นั้นแหละอะไรเงี้ย เราบางคำเราก็ไปเรียนรู้จากภาษา จากเพื่อนร่วมงานตรงนั้นได้ เออมันแปลว่าอะไรเหรอเธอ เราก็ถามไปแบบว่าแบบ ตรงๆเลยอะไรเงี้ย เพราะถ้าไม่ถาม คือเขาจะเข้าใจว่าเรารู้ไป แล้วเรารู้แล้วเรารู้เรื่องแล้ว เพราะฉะนั้นใช้ไม่ได้กับวัฒนธรรมที่นี่ ถ้าเราไม่รู้บอกไปเลยค่ะว่าไม่รู้ พอเราไม่รู้เนี่ยเราบอกว่าเฮ้ยอันนี้ฉันไม่รู้อันนี้ฉันไม่เคยทำนะ เนี่ยกลับกลายเป็นว่ากลายเป็น krav เป็นสิ่งที่เราอยากจะให้เขา สอนเราเพื่อที่เราจะได้มีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มี kompetanse มี skill ในการที่จะให้ได้เทียบเทียงกับเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆนะคะ เรา sette krav ไปเอาถามเรื่องมั่นใจกันมาเป็นเรื่องอะไรนี่ ไหนใครฟังคลิปนี้มาจบช่วยกด 888ให้ครูหน่อยค่ะ